ติดตามข่าวที่นำเสนอไปแล้วได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยนิวส์ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช
สื่อสารสร้างสรรค์ สวทจันทร์เพื่อคนจันทร์
คุณกำลังฟัง สวทจันทบุรี เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเฮิรตซ์
สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร สาขาจังหวัดจันทบุรี เชิญชวนเกษตรกรที่เป็นสมาชิกองค์กรเกษตรกร ยื่นคำขอขึ้นทะเบียนหนี้ เพื่อรับสิทธิ์แก้ไขปัญหาหนี้ โดยต้องเป็นหนี้จากการประกอบอาชีพเกษตรกรรม โดยสามารถยื่นคำขอผ่านองค์กรเกษตรกรที่เป็นสมาชิก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดจันทบุรี เลขที่ ยี่สิบเก้าทับหนึ่งสามสอง หมู่บ้านยลดาวิว ถนนพระยาตัง ตำบลวัดใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สาม ศูนย์ สอง สี่ สาม หก หรือ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก เจ็ด สอง สอง ศูนย์ เจ็ด
ไม่ว่าเราจะอยู่ภาคไหน ศาสนาใด เราก็อยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข เพราะเราคือคนไทย ท่านกำลังรับฟังรายการ ใต้สันติสุข
สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ใต้สันติสุขกับผมป่านใจสารการผู้ดำเนินรายการครับ รายการที่จะพาคุณผู้ฟังไปใกล้ชิดกับชายแดนใต้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวดีๆนะครับ เรื่องราวเด่นๆ สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ของดีของเด็ดแล้วก็ของอร่อยที่จะนำให้กับคุณผู้ฟังกันครับ ในช่วงแรกวันนี้นะครับ พาคุณผู้ฟังไปพบกับเรื่องเด่นชายแดนใต้ซึ่งสำนักงานจัดหางานจังหวัดยะลานะครับ มีการเดินหน้าเยียวยาผู้ประสบอุทกภัย นอกจากนี้นะครับยังมีการจัดฝึกอบรมช่างตัดผมชายเบื้องต้นด้วย เพื่อจะมุ่งเน้นการเสริมสร้างอาชีพอิสระที่ลงทุนน้อยนะครับ แต่ว่ารายได้เนี่ยต่อเนื่องเลยทีเดียว พร้อมกับมีการมอบอุปกรณ์ในการต่อยอดการทำมาหากินได้ทันทีหลังจากที่จบหลักสูตรนี้ครับ ที่ลานอเนกประสงค์นะครับ อาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดยะลา นางสาวเพ็ญวดี ลัตตกูล จัดหางานจังหวัดยะลา ก็ไปเป็นประธานในการเปิดโครงการเตรียมความพร้อมแก่กลุ่มเป้าหมาย ก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน ในกิจกรรมเพิ่มอาชีพเพิ่มรายได้รุ่นที่หนึ่ง โดยครั้งนี้นะครับได้เลือกหลักสูตรช่างตัดผมชายเบื้องต้น เป็นวิชาชีพนำร่อง สำหรับโครงการนี้นะครับก็มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อที่จะช่วยเหลือฟื้นฟู คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่ของจังหวัดยะลาที่ผ่านมานะซึ่งก็มีหลายครอบครัวเหมือนกัน บางคนก็ประกอบอาชีพอยู่นะแต่ว่าข้าวของก็ได้รับความเสียหายไปนะวันนี้ก็จะถือว่าเป็นการเริ่มต้นกับอาชีพใหม่ ให้ได้มีทักษะติดตัว สามารถนำไปประกอบอาชีพอิสระได้ทันที โดยมีผู้ที่สนใจนะครับเข้าร่วมเกินเป้าหมายนะครับในครั้งนี้มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คนครับ ส่วนทางจัดหางานจังหวัดยะลานะครับก็มีการเปิดเผยว่า ทางกรมจัดหางานนั้น ก็เห็นว่าจังหวัดยะลานั้นประสบอุทกภัย จึงอยากที่จะสนับสนุนงบประมาณนะครับเพื่อที่จะสร้างอาชีพให้กับผู้ที่ว่างงานหรือต้องการอาชีพเสริม โดยเลือกอาชีพตัดผมชาย เนื่องจากว่าใช้เวลาเรียนสั้นนะเพียง สอง วันเท่านั้นเอง แล้วก็ลงทุนต่ำด้วยนะครับ มีความต้องการตลาดสูงด้วย เนื่องจากผมผู้ชายนะก็ยาวเร็วด้วยนะ ก็เลยทำให้มีลูกค้าในอย่างต่อเนื่อง ที่สำคัญคือเป็นอาชีพที่เคลื่อนที่ได้นะ แม้ว่าเราจะไม่มีหน้าร้านก็ตาม เราก็สามารถพกพาอุปกรณ์เนี่ยไปรับจ้างในพื้นที่อื่นๆได้ทันทีนะ หรือว่าไปรับจ้างให้กับผู้สูงอายุ อะไรแบบนี้ก็สามารถไปรับจ้างได้ทันทีนะครับ ทางด้านของผู้ที่เข้าร่วมอบรมนะก็ต่างขอบคุณภาครัฐนะครับที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสร้างรายได้ในระยะยาว โดยเฉพาะทักษะเรื่องของช่างตัดผมนะฮะที่จะเป็นวิชาชีพติดตัวไปตลอดชีวิตเลยครับ ส่วนทางด้านของนายนัสลีอาลีนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้า ตำบลลำใหม่ก็กล่าวว่า วันนี้ตั้งใจนะฮะเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากวิทยากรที่มีความชำนาญมากๆ โดยจะนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปใช้ในหมู่บ้านของตนเองไปบริการลูกบ้านนะครับแล้วก็จะแนะนำให้น้องๆในชุมชนเนี่ย มาฝึก เรียนกับตนเองอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะถ่ายทอดเป็นอาชีพให้กับรุ่นต่อๆไป ได้ต่อยอดเป็นอาชีพหลักหรือว่าเป็นอาชีพเสริมนะแล้วก็ เป็นงานที่ ไม่หนักนะเรียนไม่ยากสามารถสร้างรายได้ได้จริงๆครับ สำหรับการฝึกอบรมครั้งนี้นะครับก็เป็นเพียงรุ่นแรกนะครับจากทั้งหมดสองรุ่น ซึ่งรุ่นที่สองนะครับก็จะมีกำหนดการจัดขึ้นในช่วงของปลายปีครับโดย สำนักงานจัดหางานจังหวัดยะลานะก็จะมีการพิจารณาคัดเลือกหลักสูตรอาชีพ ที่เหมาะสมกับความต้องการของตลาดแล้วก็ความสนใจของประชาชนในพื้นที่แล้วก็จะนำมาจัดกิจกรรมเป็นโครงการเพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้น มีอาชีพนะฮะแล้วก็มีรายได้ในการเลี้ยงครอบครัวนั่นเองครับ นี่ก็เป็นเรื่องเด่นชายแดนใต้นะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในช่วงแรกเดี๋ยวช่วงหน้านะครับจะพาคุณผู้ฟังนั้นไปเที่ยวใต้สุดปลายสยามจะเป็นที่ไหนนั้นเดี๋ยวกลับมาติดตามกันนะครับ
ท่านกำลังรับฟังรายการ ใต้สันติสุข
หลายคนบอกว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้าไม่เป็นอันตรายจริงหรือไม่ เป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ การสูบบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายต่อสุขภาพไม่ต่างจากการสูบบุหรี่มวน โดยผลการศึกษาพบว่าการสูดดมละอองและสารเคมีที่อยู่ในไอของบุหรี่ไฟฟ้าก่อให้เกิดความหายนะของปอด และอาจนำไปสู่ความมรณะในอนาคต เลิกบุหรี่ไฟฟ้าวันนี้โทร หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ ศูนย์บริการเลิกบุหรี่ทางโทรศัพท์แห่งชาติ
โรคไข้หวัดใหญ่รู้ไว้ป้องกันได้ง่ายนิดเดียว กินร้อน ปรุงสุก สบายใจไร้เชื้อโรค อย่าอยู่ที่คนเยอะ อากาศไม่ถ่ายเท ไม่ไกล ไม่ใช่ของร่วมกับผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่ ล้างมือให้บ่อย และต้องล้างให้สะอาดนะ ที่สำคัญ ต้องฉีดนะ วัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่เนี่ย ทำแค่เนี้ยก็ห่างไกลไข้หวัดใหญ่แล้วฮิ
ท่านกำลังรับฟังรายการ ใต้สันติสุข
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะครับของรายการใต้สันติสุขครับช่วงนี้จะพาคุณผู้ฟังไปเที่ยวใต้สุดปลายสยาม ซึ่งจะเป็นการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจเปิดเส้นทางใหม่นะครับให้กับคุณผู้ฟังในภาคตะวันออกที่อยากลองไปเยือนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ วันนี้นะครับพาไปเที่ยวกันที่อุทยานนกน้ำทะเลน้อยจังหวัดปัตตานีครับ ซึ่งที่นี่เป็นแหล่งธรรมชาติแห่งชีวิตในวิถีชุมชนและความหวังของการอนุรักษ์นะครับ อุทยานนกน้ำทะเลน้อยจังหวัดปัตตานีนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในพื้นที่ธรรมชาติที่มีความสำคัญทั้งในด้านของสิ่งแวดล้อมระบบนิเวศและวิถีของชุมชนท้องถิ่นที่แม้ว่าจะไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับเทียบเท่ากับ แหล่งท่องเที่ยวขนาดใหญ่ในจังหวัดอื่นๆแต่ว่าทะเลน้อยที่ปัตตานีนี้นะครับกลับเปลี่ยนไปด้วยคุณค่าอันลึกซึ้ง เป็นแหล่งเรียนรู้ธรรมชาตินะครับที่สะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมได้อย่างชัดเจนครับ ทะเลน้อยปัตตานีนะครับเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำ ที่มีลักษณะเป็นแหล่งน้ำตื้น เชื่อมโยงกับทะเลและลำน้ำธรรมชาติ พื้นที่แห่งนี้เหมาะสมอย่างยิ่งนะครับต่อการดำรงชีวิตของนกน้ำหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นนกประจำถิ่นหรือว่านกที่อพยพมาตามฤดูกาล ในบางช่วงของปีนะครับก็จะมีนกน้ำนานาชนิด บินเข้ามาหากินแล้วก็มาพักอาศัย ทำให้พื้นที่แห่งนี้กลายเป็นแหล่งดูนกที่สำคัญ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติของจังหวัดปัตตานีครับ นกน้ำที่พบในอุทยานแห่งนี้ มีหลากหลายชนิดนะครับคุณผู้ฟัง ว่าจะเป็นนกยางนกกระสา นกเป็ดน้ำนกชายเลนชนิดต่างๆนกเหล่านี้ไม่เพียงแต่สร้างความสวยงามให้กับธรรมชาติ แต่ยังเป็นตัวชี้วัดนะครับเรื่องของความสมดุลของระบบนิเวศ หากพื้นที่นี้ยังคงอุดมสมบูรณ์ นกน้ำก็จะยังคงอาศัยอยู่แต่หากธรรมชาติถูกทำลายจำนวนของนกนั้นก็ลดลงได้อย่างชัดเจนครับ ดังนั้นอุทยานนกน้ำทะเลน้อยจึงเปรียบเสมือนกระจกที่สะท้อนถึงสุขภาพของสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ ว่ายังคงอุดมสมบูรณ์อยู่นั่นเองครับ นอกจากความสำคัญในด้านของธรรมชาติแล้วครับคุณผู้ฟัง อุทยานนกน้ำทะเลน้อย ยังมีความเชื่อมโยงลึกซึ้งกับวิถีชีวิตของชุมชนโดยรอบและชาวบ้านจำนวนมาก ก็ประกอบอาชีพประมงพื้นบ้าน อาศัยทรัพยากรนะครับจากแหล่งน้ำอย่างพอเพียง ก็มีการจับปลา มีการจับกุ้ง แล้วก็มีการจับสัตว์น้ำตามฤดูกาลไป โดยยึดหลักการไม่ทำลายระบบนิเวศ ชุมชนก็เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติ ไม่ใช่เป็นผู้ครอบครองธรรมชาติ แต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาตินั่นเองครับ ในอดีตกันบ้างครับคุณผู้ฟัง พื้นที่ทะเลน้อย เคยเผชิญกับปัญหาการเสื่อมโทรมของสิ่งแวดล้อม ทั้งจากการใช้ทรัพยากรเกินความจำเป็น ขยะ และการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม แต่ด้วยความร่วมมือของชุมชนนะครับ หน่วยงานภาครัฐ ภาคการศึกษา ก็เลยทำให้เกิดการฟื้นฟู และการอนุรักษ์พื้นที่อย่างจริงจัง มีการให้ความรู้แก่คนในชุมชน และเยาวชนเกี่ยวกับความสำคัญของพื้นที่ชุ่มน้ำ และการรักษาความสมดุลของธรรมชาติ อุทยานนกน้ำทะเลน้อยนะครับ จึงไม่ใช่เพียงแค่แหล่งท่องเที่ยว แต่เป็นห้องเรียนธรรมชาติที่เปิดโอกาสให้ผู้คนนั้น ได้เรียนรู้โดยตรงจากสิ่งแวดล้อม นักเรียน นักศึกษา นักท่องเที่ยว สามารถเข้ามาศึกษาเรื่องระบบนิเวศได้ และความหลากหลายทางชีวภาพ และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติที่ผ่านมา ก็ล้วนมาจากประสบการณ์จริงนะครับ การที่ได้เห็นนกน้ำบินโฉบเหนือผืนน้ำยามเช้า หรือการที่ได้ฟังเสียงธรรมชาติรอบตัว ก็เป็นสิ่งที่ไม่สามารถหาได้จากตำราเรียนเพียงอย่างเดียวครับ ในด้านของการท่องเที่ยวกันบ้างครับ สถานที่แห่งนี้ ต้องบอกว่าส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ และการท่องเที่ยวโดยชุมชน นักท่องเที่ยวสามารถมาล่องเรือชมธรรมชาติ ศึกษาพันธุ์นก เรียนรู้วิถีชีวิตของชาวบ้านก็ได้ การท่องเที่ยวลักษณะนี้นะครับ ไม่เพียงแต่สร้างรายได้ให้กับชุมชน แต่ยังช่วยสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ให้กับผู้ที่มาเยือนอีกด้วยครับ ความงดงามของอุทยานนกน้อยน้ำทะเลแห่งนี้นะครับ ไม่ได้อยู่ที่ความหรูหราหรือความทันสมัย แต่อยู่ที่ความเรียบง่าย ความสมดุลของธรรมชาติ แล้วก็คนที่แสดงให้เห็นว่า หากมนุษย์รู้จักใช้ทรัพยากรอย่างมีความรับผิดชอบ ธรรมชาติก็จะสามารถมอบคุณค่าและความอุดมสมบูรณ์ให้กับมนุษย์ได้อย่างยั่งยืนครับ ในยุคที่ปัจจุบันกำลังเผชิญกับปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นภาวะโลกร้อน การสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ หรือมลพิษทางน้ำ อุทยานนกน้ำทะเลน้อยปัตตานี จึงเป็นตัวอย่างที่สำคัญของการอนุรักษ์ในระดับท้องถิ่น เป็นเครื่องย้ำเตือนว่าการรักษาธรรมชาติไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นความรับผิดชอบของคนทุกคนร่วมกันในสังคมนั่นเองครับ ดังนั้นแล้วใครที่ได้ไปจังหวัดปัตตานีมีโอกาส แวะเวียนไปสถานที่แห่งนี้นะครับไปดูความสวยงามของธรรมชาติกันครับ นี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในช่วงที่สองเดี๋ยวช่วงหน้านะครับพาไปดูร้านวลยำนะครับที่มีทีเด็ดก็คือใช้น้ำยำเนี่ยจากมะนาวแท้ๆแล้วก็ราคาเริ่มต้นแค่หลักสิบบาทเท่านั้นเองเดี๋ยวกลับมาติดตามกันครับ
ท่านกำลังรับฟังรายการ ใต้สันติสุข
ความดันโลหิตสูง เพชฌฆาตแห่งความเงียบที่หลายคนมองข้าม แต่เป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของคนไทย ข้อมูลจากสภากาชาดไทยระบุไว้ และในห้วงเวลาเดียวกัน ประเทศไทยพบผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงมากถึง สิบสี่ ล้านคน จากระบบการรายงานข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุข ภาพรวมของประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา พบผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงขึ้นทะเบียนรักษาเพียง เจ็ด ล้านคน และผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาแต่ไม่สามารถควบคุมระดับความดันโลหิตได้มีจำนวนมากถึง สองจุดแปด ล้านคน
วรินทร์สุขีโตวัฒน์พยาบาลวิชาชีพ โรงพยาบาลพระปกเกล้า จังหวัดจันทบุรีค่ะ ปัจจุบันโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยพบ เยอะมาก แล้วก็พบในอายุที่น้อยลง อย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยความดันโลหิตสูงจะเป็นในผู้สูงอายุ หมายความว่าอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ถึงจะไปตรวจเจอว่า เอ้ย เราเป็นความดันโลหิตสูง แต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยตัวเลขของผู้ที่เป็นความดันโลหิตสูง เราเจอในคนไข้ที่อายุประมาณ สี่สิบ อยู่ในช่วง สามสิบถึงสี่สิบ ค่ะ
การป้องกันโรคความดันโลหิตสูงสามารถป้องกันได้ง่ายๆด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต หันมาดูแลสุขภาพร่างกาย หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารรสเค็มทุกชนิด เน้นทานผักผลไม้ที่ให้สารอาหารโพแทสเซียม เช่นฟักทอง บรอกโคลี ผักโขม มะเขือเทศ มะละกอ กล้วย มะม่วง ดื่มนมและผลิตภัณฑ์ที่มีไขมันต่ำ ให้แคลเซียมสูง เช่น ธัญพืช และถั่วเปลือกแข็งที่ให้แมกนีเซียม เสริมสร้างเส้นใยอาหารจำพวกถั่วแดง เต้าหู้ งา และควรละเว้นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และการสูบบุหรี่
วิธีดูแลตัวเองไม่ให้เกิดความดันคือมันขึ้นอยู่กับ หนึ่ง คืออาหาร เราต้องเลือกอย่างที่เรารู้ๆกันว่าเรากินอาหารทานอาหารครบห้าหมู่ หลีกเลี่ยงอาหารที่ไขมันสูง หลีกเลี่ยงอาหารเค็มจัด อาหารหวานจัด อันที่สองคืออารมณ์ เราต้องเอ่อด้วยความสถานการณ์ความเอ่อน่าจะเป็นความเครียดระดับหนึ่งที่มันมีผลต่อต่อความดัน อาหารอารมณ์แล้วก็ต้องออกกำลังกาย ถ้าทุกคนแบ่งเวลาได้ออกกำลังกาย สามสิบ นาทีแค่วันวันละสัปดาห์ละสามครั้งเนี่ยจะช่วยได้
หากมีภาวะความเครียด หรือมีความกังวลเกี่ยวกับภาวะโรคความดันโลหิตสูง สามารถโทรปรึกษาสายด่วนกรมควบคุมโรค หนึ่งสี่สองสอง หรือตรวจสอบสิทธิ์ในการรักษาได้ที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช หนึ่งสามสามศูนย์
ท่านกำลังรับฟังรายการ ใต้สันติสุข
กลับเข้าสู่ช่วงที่สามนะครับของรายการใต้สันติสุขครับช่วงนี้นะครับพาคุณผู้ฟังมาดูของดีของเด็ดที่ชายแดนใต้กันบ้างนะครับ วันนี้พาไปที่ร้านวันละยำนะครับที่เด็ดของร้านนี้นะครับคุณผู้ฟังต้องบอกว่าเขาใช้น้ำยำเนี่ยเป็นมะนาวแท้ๆนะฮะแล้วก็ราคาเริ่มต้นเพียงแค่หลักสิบเท่านั้นเองนะครับ ถ้าใครกำลังมองหาร้านยำที่ รสแซ่บนะครับแบบไม่ซ้ำใครนะฮะต้องมาดูกันที่ร้านนี้เลยนะครับ วันละยำที่ สโลแกนเนี่ยก็กินขาดแล้วนะไม่ว่าจะเป็น อาหารที่ว่าเผ็ดยังไม่เด็ดเท่าคนขายอ่านี่เป็นสโลแกนของร้านละนะครับหรือ อร่อยทุกจาน ทานกลับบ้านทุกคนอ่าอันนี้สโลแกนที่สองนะครับ แถมยังมีการย้ำชัดๆนะครับว่าที่นี่ผงชูรสไม่มีมีแต่รสดีครึ่งกิโลโอ้โหนะแต่ละสโลแกนต้องบอกว่าเรียกกระแสเรียกลูกค้าได้เป็นอย่างดีเลยครับ ร้านนี้นะครับตั้งอยู่ตรงข้ามเซเว่นผังเมืองสี่ หน้าซอยประจูลงเจ้าของร้านก็คือคุณสุชาดาดอเลาะนะฮะก็เราให้ฟังนะครับบอกว่า ใช้เวลาว่างนะครับหลังจากที่เลิกงานหลักเนี่ย มาเปิดร้านยำเพื่อที่จะสร้างรายได้เสริมนะฮะแต่บอกเลยว่าคุณภาพเนี่ย ไม่ธรรมดา นะครับที่นี่เขาเน้นความสดใหม่ใช้น้ำมะนาวแท้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พริกสดนะครับแล้วก็มีถั่วที่คั่วเองทำให้รสชาติเนี่ยมีความกลมกล่อมสามรส เปรี้ยวหวานเค็มอย่างลงตัวครับ เมนูไฮไลท์ที่ลูกค้าสั่งกันบ้าง นะครับมีทั้งยำเกี๊ยวกรอบ ยำปลากรอบ นะครับอันนี้เป็น signature ที่ประจำร้านใครมาก็ ต้องสั่งนะครับ ไม่ได้มีแค่ยำยังมีเมนู ส้มตำนะตำไทย ตำมะม่วงปลาร้าตำข้าวโพด ตำแหนมนะโอ้โหหลากหลายเลยยำลูกชิ้นยำไส้กรอกของทานเล่น ไส้กรอกย่างร้อนๆก็มีบริการ นะครับ คุณสุชาดาเจ้าของร้านก็เปิดเผยนะครับว่าจุดเด่นที่ร้านเนี่ยคือ จะเน้นเรื่องของการทำสดใหม่ทุกวัน แล้วก็น้ำยำน้ำตำเนี่ยก็คือเขาจะทำแบบสูตรเข้มข้น นะครับคลุกเคล้าด้วยมะนาวสดแท้ๆนะครับกุ้งเนี่ยก็จะเลือกแบบคุณภาพดีพริกสดนะก็เพิ่มความแซ่บเข้าไปใครอยากทานแบบไหนเขาบอกว่าตามใจลูกค้า นะครับสั่งได้จะเอาเผ็ดมากเผ็ดน้อยเผ็ดกลางจะเอาเปรี้ยวเอาหวานเอาสามรสเอาเค็มอะไรคือ สั่งได้หมดนะครับทำตามใจลูกค้า สำหรับใครที่อยากไปพิสูจน์ความเด็ดนะครับก็ไปกันได้นะครับร้านวันละยำ เปิดบริการ วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะฮะราคาสบายกระเป๋ามากๆเลยใครรักสุขภาพอยากแซ่บนะก็แวะไปอุดหนุนกันได้หรือใครที่ ได้ไปเที่ยวนะครับที่บริเวณแถวนั้นนะครับก็ แวะไปอุดหนุนนะครับแวะไปชิมดูว่าแซ่บอร่อยแล้วก็อาหารวัตถุดิบเนี่ยสดตามที่เขาได้บอกไว้หรือไม่นะครับบอกเลยนะตั้งแต่สโลแกนร้านแล้วนะที่บอกว่า โหปั่นมากๆเลยนะฮะแต่ว่าก็เป็นการเรียกกระแสนะครับอร่อยทุกจานทานกลับบ้านทุกคนนะฮะก็ ไปชิมกันดูนะครับ ทั้งหมดนี้คือรายการใต้สันติสุขที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้ติดตามรับฟังกันได้ใหม่นะครับในวันและเวลาเดียวกันนี้วันนี้ผมปานชัยสารการครับผู้ดำเนินรายการลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีครับ
ไม่มีใครแก่เกินเรียน ไม่มีใครอ่อนเกินรู้ ไม่มีใครด้อยเกินศึกษา ไม่มีใครเด่นเกินจะหยุดพัฒนา และที่สำคัญไม่มีข้อจำกัด แม้จะเรียนต่างสถาบัน
ทุกคนมีฝัน
ที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ต้อนรับทุกๆคนสู่โอกาสศึกษา ไม่มีทุกข้อแม้ก็เรียนได้หลากสาขาวิชา ไม่มีข้อจำกัดใด แม้จะเรียนต่างสถาบัน มสธ ที่ไหนเวลาใด ใครก็เรียนได้
สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดจันทบุรีเปิดโอกาสให้กลุ่มหรือคณะของเกษตรกรที่ไม่เป็นนิติบุคคลในจังหวัดจันทบุรีที่รวมตัวกันประกอบเกษตรกรรมไม่น้อยกว่า ห้าสิบ คนหรือนิติบุคคลที่ประกอบเกษตรกรรมร่วมกันมาขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกรเพื่อรับสิทธิเสนอแผนงานโครงการฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรและสมาชิกขององค์กรเกษตรกรยังสามารถยื่นคำขอขึ้นทะเบียนหนี้เพื่อรับการแก้ไขปัญหาหนี้ในระบบ กลุ่มเกษตรกรที่สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดจันทบุรีเลขที่ ยี่สิบเก้าทับหนึ่งสามสอง หมู่บ้านยลดาวิวถนนพญาตรังตำบลวัดใหม่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีโทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สาม ศูนย์ สอง สี่ สาม หก หรือ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก เจ็ด สอง สอง องศูนย์เจ็ด
ยาเสพติดไม่ใช่แค่ปัญหาของใครคนหนึ่ง แต่มันคือศัตรูของสังคมที่พร้อมทำลายอนาคตลูกหลานของเรา วันนี้คุณสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการหยุดวงจรนี้ได้ แค่ไม่หลับตา ไม่เพิกเฉย เมื่อเห็นในสิ่งผิดปกติ แจ้งเบาะแสผู้ค้ายาเสพติด หรือผู้ที่เกี่ยวข้องได้ที่สายด่วน หนึ่งสามแปดหก ข้อมูลของคุณจะถูกเก็บเป็นความลับ และทุกการแจ้งเราจับจริง
ซื้อประกันภัยไม่ต้องรีบแค่เช็คชัดชัวร์ก็ลดเสี่ยง หนึ่ง เช็คใบอนุญาตตัวแทนและนายหน้าผ่านเว็บไซต์คปภ. สอง ชัด อ่านใบเสนอขายและรายละเอียดความคุ้มครองกรมธรรม์ประกันภัยให้ครบถ้วน สาม ชัวร์ช่องทางชำระเบี้ยจ่ายตามที่บริษัทรับรองอย่าลืมเก็บหลักฐานไว้ สาม ขั้นตอนง่ายๆสำหรับการซื้อประกันภัยครั้งต่อไปคนกลางโปร่งใสอุ่นใจได้สิทธิ์ครบสายด่วนคปภ. หนึ่งหนึ่งแปดหก ไลน์ Official at โอ ไอ ซี Connect คปภ.คุ้มครองผู้ทำประกันภัยประกันภัยคุ้มครองคุณ
สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดจันทบุรีขอเชิญชวนเกษตรกรทุกท่านสมัครเป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรโดยต้องประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักมีรายได้จากการประกอบอาชีพเกษตรกรรมมากกว่าร้อยละห้าสิบสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจะได้รับสิทธิประโยชน์โดยมีสิทธิ์ขอรับเงินสนับสนุนการฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรโดยไม่มีดอกเบี้ยเกษตรกรสมาชิกที่เป็นหนี้ในระบบสามารถยื่นคำขอขึ้นทะเบียนหนี้เพื่อรับการพิจารณาแก้ไขปัญหาหนี้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดจันทบุรีโทร ศูนย์ สาม เก้า สาม ศูนย์ สอง สี่ สาม หก หรือ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก เจ็ด สอง สอง ศูนย์ เจ็ด
เช็คให้พร้อมเลือกตั้งสสและออกเสียงประชามติปี หกเก้า วันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นที่หน่วยเลือกตั้งตามทะเบียนบ้าน ได้รับบัตร สาม ใบ เลือกสสเขต สสบัญชีรายชื่อ
เจ็บปวดเหลือเกิน ได้แต่ยืนมองเธอเดินไปกับเขา